ค่อยๆตีพี่ดิวถอยมาดิ
<laughs> โอเค
อืมถอยมาดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย เจ็บเจ็บถอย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 อย่าแหลมอย่าแหลมถอยถอยถอย
โอเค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 เอ้ยเอ้
ถอยถอย
ย
บนแย่ อุ้ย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 บนแย่บนแย่บนแย่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเข้าถึงตัวมันไม่ได้เลยอะ
ตบ ตบ
คอมโบ
ตบตบตบ
ตบ
ตบมันตบมันตบมันงัดหน้าอย่าโดนไปบัดนะ
ตบ อุ้ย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 
โอ้ยเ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 อ้ย เจ็บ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 
ไปไปไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยอุ้ยอุ้ยกลับด่วน
เอ้ย กลับกลับทั้งกลับทั้งหมดแหละกลับทั้งหมดแหละกลับทั้งหมด
กลับกลับทั้งลำกลับทั้งลำเฮ้ยไวโอมาไวโอมาไวโอมาไว โอ้
<laughs> ทัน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 
combo skill หนึ่งไป เร็ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มาทันด้วยอ่ะ
โอ้แพ้แล้วเขาไม่เข้าดอกนี่
เอาเลยบวกมันบวกมัน งัดหน้ามัน
บวกมา
เฉาะมัน
จับหน้ามา
งัดหน้ามันงัดหน้ามันงัดหน้า
งัดหน้ามา
งัดหน้างัดหน้าพี่จะโดนไปมาได้
อุ้ยแล้ว แตกแล้วหนึ่ง อย่า
เกิดแล้วจ้าเกิดแล้วจ้าเฮ้ยไปเอาเลยไปเอาเลยที่ที่แตกแตกครับแตกพับป้อมเลย
อย่าอย่าอย่าไปเดี๋ยว นั่งอ่ะ มันจ้างมันดิ่งมันแตกบกป้อมเลยนะสมหน้า
<laughs> เฮ้ยมังกรมังกรซ่าไอ้มังกรซ่าตบมันปรับ
ล้างแค้น ล้างแค้น
แก้แค้นให้แล้วจ้า
โอ้ยแถวนั้นมาแถวนั้นมา
โอ้ยเด้อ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 
เทลเทลมาพี่เทลเทลมา
เด้อ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
มังกรอย่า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 
มันคือไดโนเสาร์มันคือไดโนเสาร์
พี่ใครเป็นคิวซี่มาแล้ว
มันคือไดโนเสาร์
พี่ใครเป็นมังกรอ่ะ อุ้ยมีอยู่สี่มีอยู่สามคนเลย
แพ้มันคือไดโนเสาร์
เฮ้ยหนูขอเป็นด้วยดิ เป็นมั่งดี
เออ เอาดิเอาดิ
เป็นมั่งดีอ่าเดี๋ยวค่อยแปลงร่างพร้อมกันนะ
ได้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 
อุ้ย อุ้ยเอเลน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 
ซับ ซับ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 
บึ้ม
ซับซับแปลงร่างกลายกลายเป็นกลายเป็นไดโนเสาร์
ได้คิว
แปลงร่างพี่
อ้า
แปลงร่าง
กระโดดได้ด้ว ย
ปิ้ว
ตุ้ม
พี่สามารถลอยตัวเองได้
ปิ้ว
พี่สามารถ
บ
ปิ้ว
ลอยตัวเองได้
ตบตบ
ปิ้ว
ตบ
พี่ skill พี่สามารถลอยตัวเองได้
รู้แล้ว อ่าไปตีป้อมกัน
ตบตบ ตบ ตบ ตบตบ
ไปทะลวงป้อมกันตบ
ตบตบตบ
พี่พี่
ตบตบตบ
ตบตบตบ
ช่วยช่วยช่วยตีป้อมช่วยตีป้อมเร็วเร็วไวโอมาไวโอมา
ตบ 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 จำที่โย
เร็วเร็วเร็วพี่นิวเร็วเร็ว
ตบ ตบ
ตบ ตบ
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 เออเอาดี
เอ้ ยเอ้ยเอ้
เอาเรื่องอ่ะ
ย
อือ
สุดยอด
อ้าวเป็นมอช็อตคนเดิม หนูหนูขอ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 ป้อม
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาอะไร เอาเลยเอาเลยเอาเอาที่สบายใจ
โอ้โอ้ยโอ้ยเทลนะให้เทลมันไปก่อนแพ้สวัสดีสวัสดีเอาลากไปดิ
เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
ไปไปอ่ะไอ้
ระวัง
ไอ้ชั่วไอ้ก็ชั่วไอ้ชั่ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรอหน้ามัน
ไอ้ก็ชั่วอะไร
เอ้ย
แพ้ดีใจเราด้วยอะไร
นั่นดีนั่นดีแล้วนะ
โอ้เจ็บเหมือนกันนะ
โบะ
อุ้ย
สับหน้า แล้วไงแล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถอยก่อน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 
อุ้ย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 ใครก็ได้รับ damage แทนมาโอ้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 ไปแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
อู้แม่เจ้า อู้แม่เจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าวิ่งหนัวกันอยู่เลนบนน่ะ
สับ ตบ ตบ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
อุ้ย แกตาแดงได้สามคิวแล้วด้าโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เฮ้ยพี่แบงพี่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 จะพี่พี่แปลงร่างแล้วพี่แปลงร่างแล้วพี่แปลงร่างแล้ว
ไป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  หนึ่งแปลงร่างไม่ได้ไม่ดิว
ไอ้หม้อหุงข้าว ไอ้โบมึงไอ้ไอ้ห้อหุงข้าวไอ้ไอ้หม้อหุงข้าวพี่พี่แปลงร่างอะไรนะ
ดิ ว มาเร็วสิ
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
หม้อหุงข้าวโครงโครงกระดูกแปลงร่างแล้วนะ
แปลงร่างได้เลยอะ
ก็แปลงร่างแล้ว
ฮะ
อุ้ยรอพอดีรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อ่ารอแปลงร่างพร้อมกันนะ
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนโดนลุมอ่ะเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุม
เคลียร์คีก่อนเคลียร์คีก่อน ไว้ไว้ไว้
โอ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไว้ไว้เลนมาอุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง
แปลงร่าง
รอนั่น ตบ
แปลงร่าง
เราเหรอ
แปลงร่างพี่กลายเป็นไดโนพี่กลายเป็นไดโนเสาร์ ตบ ตูม
ดูนี่ก่อน
ตบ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  กระทืบยับ จึ๊บ
เอาได้ทาร่าเฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะสู้ได้ไหมจะสู้ได้ไหม
กำลังมา
จับงำ
กำลังมา
เอาอะไรเอาเลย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 
เห็นไหม เห็นไหม
เอาเลย เอามันเอามันที่สุด
กำลังมา
เอาเลยตบ
เอ๊ะ
เอ
ไป้ไปหนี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 
ย เอ้ย
สู้ชีวิตมากเลยอ่ะสู้ชีวิตมากเลยอ่ะสู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตมาก สู้ชีวิต
กลับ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 
วับกลับวับกลับ
แพ้ไปอยู่ไหนนะเอา
สีแง่แก้ว <laughs>
ตายตาย ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
รีบตามมาแล้วกันนะ ตบ
ออกออกก่อเกิดด้วย
ตบ
เดี๋ยวเราออกก่อเกิดไม่ได้ก็ ลงมันกระทืบมัน
ซับ เอาให้เล่นนะ
กระทืบมันอ้าว
เอา
กระทืบมัน
ซับ
กระทืบมันโอ้มันดีเลย
เฮ้ยเราคลิปกัน เฮ้ย คิกซี่มาคิกซี่มา
เอาจิกซี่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 จิกซี่งัดล่างมันกัน
งัดหน้างัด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  งัด สวย จับปั๊มเลย จับปั๊มเลย
อุ้ย จ่อยังไงล่ะ
แบบนี้เลย แบบนี้เลย
เออเอาเลยเอ
แบบนี้เลย
อเออเดี๋ยวกัดเองเลยนะเนี่ย
แบบนี้เลย
เออ
ต้องล้ม ต้องล้ม ล้มป้อมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพ้กลับบ้านแพ้กลับบ้านแพ้กลับบ้าน
เบากลับไป เบาเบากลับไปเบากลับไป
แพ้แพ้แพ้วับกลับบ้านก่อนนะ
เบาไป
ป้อม
เก็บป้อมให้
เลยเบาไปเลย
กันค่ะทุกคนไม่ว้าวกันเหรอไม่ดูป้อมกันเลยไม่ว้าวกัน
ไอ้
โอ้โหรู้แล้วรู้ชะตากรรมชีวิตป้อมแล้ว
มือลั่นมือลั่นมือลั่นเมื่อกี้มือลั่นเมื่อกี้มือลั่น
กลับบ้านมินิวกลับบ้าน
กำลังเยอะกำลังเยอะ
กำลังกลับ
กำลังเยอะ
ว้าพี่นิวเร็ว
มาแล้ ว ซึบซึบซึบปล่อย
อ้ามันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยแตก
ตายแล้วอุ้ย
อ่า
อุ๊ยแต่ว่าเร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 า
ไปไปไป
ตอนนี้ยังแบ่งร่างไม่ได้นะ
อุ้ยต้องดูป้อมก่อนอ่ะ
เฮ้ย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 
บัวแทงบัวแทงบัวแทง บัวแทงเลย
อุ้ยไปไปพี่นิวพี่นิวเจาะกลางเลยไหมเจาะกลางเลยไหม
รับทราบรับทราบ
มานี่มานี่มาช่วย
ให้แพ้ไปให้แพ้ไปให้แพ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัวกลางเอง แพ้ก็บัวไป
โอเคนะหนูจะไปกับแพร
แพ้ก็บัวไปเดี๋ยวพี่ตัวกลางเอง
แพรมาแพรมาแพรมาเอวอือ อือโอ้ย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 โดนลมเลือดกำยำ
อะไรเนี่ย
พี่ด้วย ไม่ไหวหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว
ล้ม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 โดนล้ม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 
หนูไม่ไหว เราช่วยไม่ได้
อ่า
โอ้โหโอ้โหไปดูจะร้ายมาก จะร้ายมากนะ
ซับ
ว้าว
ล้มล้มล้ม
อ่า
บึ้มพ่อ
ได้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 
<laughs>
อ่าได้ได้คิวได้คิวไอ
สุดยอดสุดยอด
อีอี อี
สุดยอด
ลุมดาร่ากัน ลุมดาร่า
เดี๋ยวพี่ขอเจาะล่างนะเดี๋ยวพี่ขอเจาะล่างนะทุกคน
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค
เออ ไปลุมมัน
อืม
แพ้ อุ้ยอุ้ยถอยถอยถือยถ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 อยเหล่าพัดลมเหล่าพัดลมต้องหลาย
อ ม อืม
ล่อมาให้
อยู่ไซ งับ งัดงัดงัด งัด
งัดมัน
งัดงัด
งัดมัน บึ้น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 
ป้อมทำไมวะ
บึ้นบึ้น
สับ โอ้ยไม่ทันไม่ทันทาร่าทาร่ามาก่อน ถ่ายก่อน
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
งัด แล้วก็สับ
งัดป้อมแพ้งัดป้อมแพ้
งัด
แพ้งัดป้อม
งัด งัดทาร่างัดทาร่า
เออ เอองัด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 มัน ไม่มือกดผิด
งัดทาร่า
ขอโทษ งัดมันงัดมัน งัดมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงมาเต็มเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้หนูเป็นหนูเป็นตัวเล็กๆช่วยด้วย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 
โอ้ย โอ้ย ใจเย็นเย็น
นี่ละค่ะ
มึงมายุ่งอะไรกับเมียกูวะคนนั้นเมียนายเหรอ
ใจเย็นเย็น
ดีใจ
มีแฟนยังครับ
นี่ละค่ะ
มึงมายุ่งอะไรกับเมียกูวะคนนั้นเมียนายเหรอ
มา
คน
พี่ไม่เบากันเอง
โอเคกำลังไปกำลังไป
กำลังใจในชีวิต เร็ว
มาแล
เร็วหนูเป็นโลก้
ว
โอ้ย
มาแล้
เดี๋ยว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 
ว สวย
อุ้ยอ้าวหนูลืมไปว่าหนูมีเกาะเกิดแล้วหนูจะวิ่งหนีทำไมวะ
นั่นดีนั่นดี นั่นดี นั่นดีนี่แล้วหนีไหมอ่ะ
นูดได้เป็น เอ็ม วี พี
เดี๋ยวนี่